น้ำไหลลงเลย โอ้ยถล่มดินถล่มหมดเลยไฟดับแน่ โอ้ย ฮะ
ถนนสุดแล้ว
ถนนทรุดเลยเนี่ย
เออ
เยอะเลย
เยอะเลย
เสาไฟฟ้าไฟดับแน่
เออเปิดหน้าต่างเลยถนนทรุดแล้ว
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ หาย เดี๋ยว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  นะไม่เอาเหรอ
เฮ้ยเสาไฟเสาเลยเสาไฟโอ้ย
โอ้ยไปหมดเลยไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหมดเลยเอ้ยรถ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 
เฮ้ยรถถอยดิถอยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
รถถอยดิ
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวจะตาย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตึกนั้นมันน่ะตึกตำรวจน่ะ
โอ้ยรถตำรวจตายแล้วคนคนน่ะ
แล้วมันว่าทำไมวะไม่ถอยวะ
เออ